ดู ชอบจังแทะหูน้องเนี่ยหูเพื่อนเนี่ย จะขาดแล้วเนี่ย ปล่อยเด้ มาพ่อบอกให้ปล่อย ดูทำหน้า ใครทำ หืม ดูดิ ไม่ยอมด้วยนะ ปล่อยเด้ หูน้องจะขาดแล้วเนี่ย ชอบแทะกัดแงบแงบแงบทั้งวัน ตัวโปรดด้วยนะตัวเนี้ย มานี่ พ่อขอ มาปล่อย เร็ว ได้ยินไหมพ่อพูดอะ ทำทำไม หืม มา พ่อขอ ดื้อตาใสจริงๆเลย จะขาดแล้วเนี่ย มา เร็ว ของพ่อนะ น้องจะพังน้องหูจะหลุดลูก มา งั้นเอาไปเลยไม่ต้องมาใกล้พ่อเลยงั้นน่ะ ก็เตี้ยดื้อน่ะไปเลยงั้นน่ะ ไป บอกพ่อบอกไม่ฟังอ่ะ ไม่ต้องมากอดมือเลย งั้นก็ปล่อยหูน้อง เอาไง หืม ปล่อยมือพ่อ ก็เตี้ยดื้อนะบอกไม่ฟัง พ่อขอหูน้องเตี้ยก็ไม่ยอม พ่อบอกไม่ต้องมาใกล้ก็ยังไงอ่ะ ไม่ยอมอีก ปล่อยมือ ปล่อยมือพ่อ แล้วจะเอาไง เลือกเอาระหว่างเพื่อนเนี่ยจะกัดหูน้องเนี่ยระหว่างพ่อเอาอะไร เออ มางั้นน่ะ มาหาพ่อมา ครับครับ เฮ้ย เรียกพ่อเหรอ เรียกพ่อเหรอ <laughs> เฮ้ย มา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 เฮ้ย